สวัสดีครับพบกันเช่นเคยในสถานีผีบอกกับผมกอล์ฟ ทัศนัย โคตรทองนะครับเราจะมาล้วงลึกความสยองสืบเสาะความลี้ลับเรื่องราวที่เกี่ยวกับข่าวหรือคดีที่ผีมาบอกรวมถึงสถานที่เฮี้ยนที่มีคนกล่าวถึงครับแน่นอนเราจะฟังจากปากของคนที่ลงพื้นที่จริงครับทั้งนักข่าวช่างภาพหรือว่าทีมงานที่ลงพื้นที่ไป คุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้ในวันนี้เราจะย้อนกลับไปฟังเรื่องราวหลอนๆคุณผู้ชมจำนักข่าวที่ชื่อว่าไกด์ธนกรได้ใช่ไหมครับเป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเขาลงพื้นที่ไปทำคดีดังที่มีหนุ่มโรงงานถูกฆ่าและนำร่างไปทิ้งเอาไว้ริมถนนข้างๆมอเตอร์เวย์และพอกลับมาที่ทำงานมีนักข่าวคนหนึ่งไปเห็นว่ามีวิญญาณของผู้เสียชีวิตนั่งมาอยู่ในรถด้วยเรื่องราววันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวมาคุยกันแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องหลอนเรื่องนี้ผมขอเป็นตัวแทนทีมงานนะครับต้องบอกว่าเรื่องราวที่เรานำมาเล่านั้นไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่หรือว่าดูหมิ่นผู้เสียชีวิตหรือว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับเพียงแต่ว่าต้องการนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ว่าถ้าทำให้ไม่สบายใจอาจจะต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยสำหรับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับเอาละครับวันนี้อย่างที่เกริ่นไปแล้วผมอยู่กับผู้สื่อข่าวในวันนั้นคุณเลิฟรวีกาญจน์ แก้ววิจิตรนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่กอล์ฟ
แหมทำงานคุ้นชินกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ต้องถามแบบนี้ก่อนว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงแบบเนี้ยลงพื้นที่ไปทำคดีเรื่องราวคนเจ็บคนตายเยอะกลัวหรือเปล่า
คือจริงๆในช่วงแรกที่เริ่มเข้ามาทำข่าวคดีอาชญากรรมเนี่ยก็ก็ก็กลัวค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าหลังๆมันก็มันก็รู้สึกว่าเหมือนเรามาช่วยเขา
อืม
มันก็เลยมองข้ามจุดนั้นไป
ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องหาความจริงให้ให้ให้รู้ให้ได้ว่าเขาเสียชีวิตเพราะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม เท่าที่เห็นก็มูเยอะเหมือนกันเหมือนกันนะนะที่ใส่อยู่นะ
<laughs> ค่ะ
ถามแบบนี้มีเซนส์ไหมเราเคยเห็นอะไรแบบวิญญาณเห็นเรื่องของแบบเอาง่ายเคยเห็นผีไหม
อืม จริงๆตัวเลิฟเองไม่เคยเห็นแบบจะๆหรือว่าไม่ได้มีสัมผัสที่หกขนาดนั้นแต่ว่าพอพอเราเริ่มได้เข้ามาช่วยคดีต่างๆอะค่ะก็รู้สึกว่าพลังงานบางอย่างหรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกอะเขาเขาพยายามจะแบบมาสื่อสารให้เรารู้สึกว่ามันมีจริงๆ
อืม ครับ อ่า เออ
ซึ่งเลิฟเองเนี่ยก็โดยส่วนตัวถ้าท่านหนักสุดก็น่าจะเป็นเรื่องกลิ่นกับเสียง
ที่หนักสุดคือเป็นกลิ่นกับเสียงแต่เรื่องที่เล่าวันนี้มันก็เกือบเป็นตัวเป็นตนเหมือนกันนะ
ใช่ อืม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 ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมคุณผู้ชมครับเรื่องราวที่เล่าวันนี้อย่างที่ผมเกริ่นนะจำได้ใช่ไหมฮะคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวไปทำข่าวแล้วนั่งรถกลับมา
อือฮึ
ที่ออฟฟิศ
ค่ะ
แต่หนูเนี่ยไปเห็นบางสิ่งบางอย่างในรถ
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมยังนึกไม่ออกย้อนกลับไปดูนะฮะสถานีผีบอกนะครับตอนวิญญาณหนุ่มโรงงานตามนักข่าวนะครับแล้วเลิฟเป็นคนที่เห็น
อืม
วันนั้นที่เราเห็นน่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเราเห็นเป็นยังไงบ้าง
ค่ะคือวันนั้นเนี่ยเลิฟก็ รู้แล้วว่ามีคดีนี้เนาะเจอศพที่มอเตอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแถวมอเตอร์เวย์ทีเนี้ยไปทำคดีอื่นชลบุรีเหมือนกันแต่ว่าเป็นช่วงที่กลับมาถึงออฟฟิศช่วงเวลาประมาณสักห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งยืนอยู่ที่หน้าตึกอะค่ะตรงประตูทางเข้า
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม
ทีเนี้ยอืมหลังจากที่ทีมเลิฟมาถึงเนี่ยก็ยังยืนคุยกับช่างภาพของทีมเลิฟอยู่เนาะแล้วก็มีรถ
ครับ
รถของน้องไกด์นี่แหละอ่าเข้ามาขับวนเข้ามาอ้อมน้ำพุมาเพื่อที่จะมาจอดหน้าประตู
ครับ อืม
อ่าเราก็ยังยืนคุยกันอยู่กับทีมเราก็เลยมองมองออกไปที่รถคันนั้นแล้วก็ถามกับพี่ช่างภาพของเราเองว่า พี่เอ้ยรถคันนี้รถรถใคร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็พี่ช่างภาพก็บอกว่าอ่ะไกด์ไงที่ไปคดีนั้นอ่ะปุ๊บสายตาของเราเนี่ยมองตามรถที่กำลังจะเลี้ยวเข้ามาจอดตรงหน้าตึก
อา ครับ เป็นรถแบบไหน อธิบายลักษณะ
เป็นรถทีมงานก็คือรถเก๋งนี่แหละค่ะที่เราใช้ในการออกไปทำข่าวในแต่ละวัน
อา อา เป็นรถข่าวนะคุณผู้ชม
อืม
อ่า ทีมงานจะนั่งรถข่าว เป็นรถเก๋งคันเนี้ยออกไปตระเวนทำข่าว
ใช่
รถคันนี้ก็เลี้ยวเข้ามาอืม
ใช่ซึ่งก็จะมีพี่ช่างภาพนั่งข้างคนขับรถตัวนักข่าวเนี่ยก็จะนั่งด้านหลัง
อืม อืม
หลังคนอ่าหลังพี่ช่างภาพอีกทีนึงทีนี้พอจังหวะรถเลี้ยวเข้ามาหน้าตึกเนี่ยเราก็มองไปใช่ไหมคะหลังจากที่ถาม
ครับ อืม
แล้วก็พี่ช่างภาพก็บอกแล้วว่าเป็นรถของไกด์ทีนี้ช่วงจังหวะเลี้ยวเข้ามาจอดหน้าตึกเนี่ย
อืม
เราเห็นแล้วเรามองไปที่กระจกหลังว่า เป็นไกด์แน่นอนความเข้าใจเราความรู้สึกแรกคือไกด์แน่นอนและเราจะรอคุยกับน้องอ่าจังหวะรถเลี้ยวเข้ามาเนี่ย
อืม
ไม่มั่นใจว่าแสงสะท้อนจากจากแสงไฟในตัวตึกที่มันกระทบกับตัวรถหรือเปล่าแต่ว่าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราเห็นคือมีคนนั่งอยู่เบาะหลัง
อืมๆ อืม
ซึ่งเป็นผู้ชายใส่แว่น
อืม
ยิ่งทำให้เรามั่นใจว่าเป็นไกด์แน่นอน
เพราะไกด์เขาใส่แว่น
ถูกต้อง
อา
แล้วทีเนี้ยจังหวะที่เขาเลี้ยวเข้ามาเนี่ยคนนั้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยบุคคลคนนั้นที่เราเห็นเนี่ย ถือมือถือขึ้นมายกโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
อืม ครับ
แล้วก็เหมือนถ่ายเราเพื่อที่จะแกล้ง ซึ่งเป็นวิสัยปกติของน้องไกด์
อ๋อ
ที่จะชอบแบบเออแกล้งพี่ๆเล่นทะลึ่งถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะน้องไกด์เขาก็จะแบบอย่างนี้อยู่แล้วเราก็ยิ่งมั่นใจเข้าไปอีกว่าเป็นไกด์แน่นอน
อืม หมายความว่าสิ่งที่เลิฟเห็นคือผู้ชายใส่แว่นนั่งรถอยู่
อืม
แล้วหยิบมือถือมาถ่ายเรา
ถูกต้องค่ะ
มันเห็นแบบนั้นเลยเหรอ?
ใช่เห็นแบบนั้นเลยมั่นใจว่าสายตาคือ เห็นว่าเป็นผู้ชายใส่แว่นแล้วก็ ยกมือถือขึ้นมาเพื่อที่จะแกล้งเรา
อ้าวแสดงว่ากระกระจกรถมันไม่ได้ ไม่ได้ทึบ ไม่ได้แบบมืด
ไม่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 มืดไม่มืดสักทีเดียวค่ะอืมเห็นอยู่แล้วว่ามันต้องมีคนนั่งอ่ะอ่า
อ๋อ อืม ๆ ๆ อือ ๆ ๆ
ทีนี้พอรถจอดอะค่ะตัวเลิฟเองเนาะก็ถามไปที่ช่างภาพของเรานี่แหละที่ยืนคุยอยู่ด้วยกันว่า
อืม
พี่ดูสิไกด์มันยกมือถือมาถ่ายหนูเนี่ย
อืม
เนี่ยมันแกล้งหนูพี่ช่างภาพก็พยักหน้าใช่ไหมพอรถจอดปุ๊บ ช่างภาพที่ลงมาจากรถข้างคนขับลงมาก็เลยบอกพี่
อืม อืม
ไกด์นั่งอยู่หลังรถไม่ใช่หรอ
เราถามเขา
ถูกต้องค่ะ
อา
อ่าแล้วทีนี้พี่เขาแบบเฮ้ย ไกด์ไหน
เออ
ก็ไกด์ไงเนี่ยเห็นอยู่ว่ายกมือถือถ่ายหนูเนี่ยแกล้งหนูเนี่ย
เออ เออ
เออเขาก็เลยเดินไปเปิดประตูข้างหลัง
อืม
ที่เราเห็นนะ ไม่มีคนพี่ก๊อฟ คือช็อตนั้นเลิฟอึ้งมากกับพี่ช่างภาพอะ
แล้วที่เห็นคือ
เลิฟหันมาหาพี่ช่างภาพบอก เฮ้ยแล้วเลิฟเห็นใครวะ
เออเออ
ขออนุญาตนะคะเฮ้ยเลิฟเห็นใครอะ แล้วแบบช็อกมากตอนนั้นอะคือเป็นอะไรที่แบบ ไม่จริง คือเห็นไกด์จริงๆ
ถ่ายคลิปเราด้วย
ถูก
เออ
ขนลุกเลยค่ะคือแบบว่าเราเห็นเป็นคนน่ะ
เออ
อืมแล้วพอพอพี่เขารู้ว่าแบบเออเราเห็นแบบนั้นใช่ไหมก็ก็มีการคุยกันซึ่งพี่ช่างภาพอะค่ะก็บอกว่าไกด์เนี่ยมันไปรถคันนี้จริง
อืม อืม
น้องไกด์เนี่ยนะคะนั่งรถคันนี้ไปจริงแต่ว่า น้องเนี่ยลงกลางทาง
ซึ่งเราไม่รู้
อ่าใช่แต่หนูก็รู้ว่าน้องไป้ทำคดีนี้
โอ ได้หาคำตอบไหม
ช็อก พยายามนึกย้อนไปกับภาพที่เราเห็นคือตอนนี้ยังจำหน้าของของของสิ่งที่เราเห็นหรือคนคนนั้นได้ได้แม่น
อืม มันเป็นหน้าของ
เป็นผู้ชายใส่แว่นอะ
อืม
ตอนนั้นอะหนูอะ ก็ยังไม่ได้เห็นภาพของของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเราก็คิดไม่ถึงหรอกว่าจะเป็น
ในคดีนี้ ถูกต้อง
คนนั้นถูกไหม
ถูกต้องเรายังโฟกัสที่น้องไกด์อยู่และมั่นใจว่าน้องเนี่ยกำลังแกล้งเรา
อืม ครับ
เออและจะรอคุยกับน้องคดีนี้เหมือนกันว่าไปไปทำมาแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
โอ้ เผื่อต้องรับช่วงต่อกันอืม
ถูกต้องค่ะ ซึ่งซึ่งช็อกแล้วก็เล่าเล่าให้น้องๆในทีมบก.ฟังว่าแบบเฮ้ยเจอจริงๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยว่ามันมันเห็นนะมันผิดปกติ
ครับ อืม
อันเนี้ยยอมรับเลยว่า เป็นประสบการณ์แรกที่ ที่เราเห็นว่าเป็นคนอะ
อืม
แล้วพอนึกกลับไปอะนึกย้อนกลับไปก็มั่นใจว่าสายตาเราไม่ไม่ไม่ฝาดแน่นอนอะตาไม่ฝาดแน่นอนไม่ผิดแน่นอนอะใช่เห็นลักษณะเห็นเลยนะว่าเป็นแว่นสีดำอะไรอย่างนี้เลยนะ
อืม อืม ครับ
ใช่
หลังจากนั้นเราพอได้คำตอบว่าสิ่งนั้นน่ะไม่ใช่ไกด์ เราเรามั่นใจไหมว่ามันเป็น วิญญาณของผู้เสียชีวิตที่เขา
หนูยังไม่ได้คิดถึงคดีนี้
อืม
หนูยังไม่ได้คิดถึงคดีนี้เลย
อืม
ก็ก็กลับบ้านก็ยังคิดว่า เห็นอะไร
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยเห็นอะไร
ครับ
เริ่มมาดูข่าวเริ่มมาดูข่าวข่าวแบบข่าวของที่น้องไปทำแบบจริงจังเพราะว่าเราก็ทำคดีอื่นเนาะเราก็ดูคดีอื่น
อา อืม
ก็มาทำแบบจริงจังแต่ยังไม่ได้เห็นภาพ ที่ตัวผู้เสียชีวิตสวมแว่นก็ยังคิดอยู่คิดคิดคิดทบทวน
ว่าใช่หรือเปล่าวะ
คิด
หรือยังไงใช่ไหมเออ
คือพยายามคิดว่าเฮ้ยหรือหรือเราแบบตาฝาดหรือเราแบบทำงานหนักแล้วก็มันแบบเอออาจจะแบบว่าใช
อืม คิดไปเองอา
่ประมาณนี้เกิดภาพซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ทีนี้พอเช้ามาเนี่ยเลิฟก็ต้องไปทำคดีเดิม
อืม
ก็คือคดีที่ทำเมื่อวานชลบุรีเหมือนกัน เอ่อผ่านเส้นมอเตอร์เวย์
อ๋อ
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่ของคดีนี้เนาะ
ต้องผ่านพอดีด้วย
ใช่เพราะว่าไปชลบุรีก็ต้องผ่านเส้นมอเตอร์เวย์อยู่แล้วใช่ไหมคะขึ้นทางด่วนไปทีนี้ก็นั่งไปในรถเนี่ยแหละค่ะหันไปมอง
อา อืม
ที่มอเตอร์เวย์เนาะ
อืม
ทางผ่านก็นั่งกอดอกไปแล้ววันนั้นเป็นวันที่ทุกคนจะต้องรอลุ้น รางวัลใช่ไหมคะแต่เราเนี่ยเราเองไม่ได้เป็นคนแบบ เสี่ยงโชคทุกทุกทุกครั้งขนาดนั้นถ้าไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันมีเอ่อมีความรู้สึกว่าเอ่องวดนี้จะต้อง
อืม อืม
<laughs> เสี่ยงโชคหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเยอะก็เลยนั่งในรถแล้วก็
อื อ ๆ ๆๆ
หันไปมอง
อืม
ตรงมอเตอร์เวย์
อืม
เพราะว่าในระหว่างคืนนั้นจนเช้าเนี่ยก็ทุกคนก็ยังพูดถึงเรื่องที่ที่ที่เลิฟเจออยู่เมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ยังหาคำตอบไม่ได้แล้วก็หันไปมองอ่ะหันไปมองแล้วก็พูดในใจ
อือๆๆอืม อืม
บอกว่า ไม่รู้หรอกนะว่าเมื่อวานอะหรือเมื่อคืนเนี่ยเห็นอะไรและเป็นใคร
อืม
แต่ ถ้าเป็นคดีนี้จริงๆแล้วอยากให้ช่วย
อืม
อยากมาให้ รับรู้อยากให้สัมผัสอะไรก็แล้วแต่
อืม
ขอให้วันนี้ถูกรางวัล
เหรอ
อืมถ้าแน่จริง
แล้วอย่าบอก อย่าบอกนะว่า
ถูกพี่คอป
จริงเปล่าเนี่ย
หนูแบบวันพอรางวัลออกปุ๊บหนูแบบ ขนลุกเลยอ่ะขนลุกเลยแบบว่ากำลังถือไม้สัมภาษณ์ในคดีอื่นอยู่อ่ะก็คือแบบเฮ้ย
เออ อื
ใช่อ่ะใช่แน่อะไรอย่างเงี้ย
ม อื อ ๆ ๆ ๆ
แล้วเลิฟก็เลยมาถามน้องไกด์น้องไกด์ก็เลยส่งรูปที่ผู้เสียชีวิตเนี่ย เอ่อใส่แว่น
อืม
สวมแว่น
ครับ
อ่าเป็นรูปที่เขาใส่ชุดแต่งงานเนาะเออกับภรรยา
อืม คือต้องบอกแบบนี้ว่า เขามีทั้งภาพที่เขาใส่แว่นและไม่ใส่แว่นเนาะ
อืม
ตัว ตัวของผู้เสียชีวิตอะเนาะ
ใช่แต่เราอะไม่เคยเห็นผ่านทีวีหรืออะไรคือเหมือนพอเราไม่ได้โฟกัสที่คดีของของคนอื่นที่ไปทำอะเนาะไม่ได้ดูละเอียดอะก็ยังไม่เคยเห็น
อืม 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 ๆ ครับ อืม
แต่พอเราถูกรางวัลเราได้โชคในวันนั้นทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดไปภายในไม่กี่ชั่วโมงอะ
อืม
คือเขารับรู้อะ
เออ
เออและในช่วงนั้นอะคือคนที่ไปทำคดีเนี้ย พูดกันตรงกันเลยว่าเฮี้ยน
อืม
เฮี้ยนจริงๆ
เดี๋ยวนะแล้วหนูเอาเลขมาจากไหนอะ ถึงได้ไปซื้อถูกอะ
คือเราไม่ได้เราไม่ได้ตีจากทะเบียนรถหรืออะไรนะแต่แต่วันนั้นน่ะเรามีเลขในใจ
อืม อ๋อ
อ่ะมีเลขในใจแต่เราไม่ได้คิดว่ามันมันจะมันจะต้อง
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทะเบียนรถหรืออะไร
ไม่
อืม
ยังไงก็ได้อ่ะถ้าอยากให้สัมผัสอยากให้รู้และมันใช่
อืม
มันใช่คดีเนี้ยมันใช่คนเนี้ย
อืม
ช่วยหน่อยเหอะ
แล้วก็ถูกด้วย
ใช่
เออ
<laughs> เออจริง
แล้วพอไกด์เอารูปมาให้ดูตอนเขาใส่แว่นกับสิ่งที่เราเห็นในรถ
ๆอืม
ใช่ไหม?
รูปนี้เลย ผมนี้ทรงนี้แว่นนี้
โอ้โฮ
คือแบบ เฮ้ยแบบวีดใส่น้องไกด์เลยว่ารูปนี้แหละอันนี้แหละที่เห็นน่ะ
เออ
เออ
พี่กำลังคิดว่าทำไมเขาถึงมาดลบันดาลให้ ให้เลิฟไปเห็น แล้วไปถูกรางวัล
ถูก
หลังจากนั้นมันมีอะไร ตามมาไหมกับสิ่งที่เขาบอกเราอะ
วันนั้นเนี่ยพอมาบอกน้องไกด์เนาะ
อืม
ซึ่งน้องไกด์เนี่ยก็เสี่ยงโชค
อืม
แต่ไม่ถูกนะ
เออ แต่เราถูก
อ่า ถูกใช่มาหวยมาออกที่หนู
อืม
<laughs> อืมต้องพูดอย่างนี้แล้วทีนี้เช้าอีกวันนึงเนี่ยก็เลยโดนไปทำคดีเขาแบบจริงจัง
อ๋อ เอาล่ะ
อืม ใช่แบบจริงจังมันก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกว่า
อืม
หรือเราจะต้องไปช่วยเขาหรือเขาอยากให้เรา ไปช่วยหาคำตอบ
แล้วพอลงพื้นที่ทำคดีนี้ มันเป็นยังไงบ้าง
กล้องวงจรปิดเยอะมาก
เออ
มากๆเป็นอะไรที่แบบ
คือคือต้องบอกผู้ชมหน่อยนะคดีนี้ตอนแรกอะ
อืม
หลักฐานมันหายากมาก
ถูกค่ะ
แทบจะแบบเฮ้ยไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนทำแล้วเสียชีวิตได้ยังไง
อืม
หลักฐานไม่มี แต่หลังจากนั้น หลักฐานออกมาเต็มเลยเหรอ
ถูกค่ะใช่แล้วก็มีบุคคลที่สามออกมาเรื่อยๆคนนั้นคนนี้โลกใบที่หนึ่งใบที่สองอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่าซึ่งเลิฟเนี่ย ไปช่วยเขาหากล้องวงจรปิดเนี่ยคือวันแรกก็ก็ยังต่อจิ๊กซอว์อยู่อ่ะ
อืม
พอวันที่สองเนี่ยก็เริ่มเริ่มมีเอ่อ คำบอกเล่าหรือว่าสิ่งที่ตำรวจเนี่ยไปสืบเสาะหามาจนรู้ว่ามันเริ่มมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นการที่ผู้เสียชีวิต
อืม อืม
ออกไปจากบ้านในคืนนั้นเนี่ยมันมีสตอรี่อะไรเกิดขึ้นก่อนอ่าบริเวณบ้านนั้นแล้วก็พื้นที่โดยรอบอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราอะต้องหาว่าช่วงเวลาที่ก่อนที่ตัวภรรยาเนี่ยจะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปตามสามีเนาะแล้วก็หายไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างบริเวณหน้าบ้านทีเนี้ยวันที่สองที่เลิฟไปหากล้องเนี่ยก็คือ
อืม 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 อืม
ตอนนั้นอ่ะเราได้รับคำคำยืนยันจากทางเจ้าหน้าที่แล้วว่า มีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้อง
อื
อืม
ม
ทำให้นักข่าวเนี่ยก็พยายามจะหาหลักฐานมาประกอบ
อืม
ว่าข้อมูลที่ตำรวจให้มาเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงอย่างไร
อืม
ทีนี้ค่ะช่วงที่กำลังจะเจอภาพช็อตเด็ดอย่างนี้ดีกว่าภาพช็อตเด็ดว่ามี
อืม บุคคล
โลกใบที่สาม
เออ
มาโผล่อยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ย
อืม
คือ มันเกิดเหตุการณ์แปลกตรงที่ว่าเจ้าของหมู่บ้านเนี่ยเขาก็นิติเนาะเขาก็เป็นเจ้าของอยู่แล้วเขาก็เปิดกล้องวงจรปิดให้สื่อทุกสำนักดูอยู่แล้ว
อืม
คือดูกันทั้งวันทั้งคืนย้อน
อืม
ดูกันเยอะมาก
มันต้องขุดไปลึกหน่อยอะเนาะ
ถูกต้องค่ะนั่งไล่ดูหลายจอมากทีเนี้ยเอ่อ
เออ
มันก็เริ่มล้ากันแล้วจนช่วงประมาณสักหกโมงกว่าแต่ว่าช่วงเวลาข่าวเรายังไม่ไม่ไม่ยังไม่
อืม
on air เนาะเราก็ต้องหาไปอีกเพื่อให้เจอทีเนี้ยเอ่อโพเพแล้วค่ะก็คือเหมือนแบบว่าเขาเขาก็เริ่มจะอ่อนแรงกันแล้วว่าเออจะปิดนิติแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ทีนี้เราบอกว่าเอ้ยพี่อีกอีกสักแป๊บหนึ่งได้ไหมคือมันใกล้แล้วแหละเออมันต้องใกล้จะเจออะไรละช่วงจังหวะที่ก่อนจะเจอภาพนั้น
ครับ อืม อืม
ก็ หนูก็พูดนะหนูก็พูดว่า ขอให้เจอหน่อยเถอะ
อืม
หนูก็พูดกลางวงตรงนั้นเลยก็มีนักข่าวหลายสำนักบอกขอให้เจอหน่อยเถอะ
อืม
เอออะไรก็ได้อืมที่มันแบบมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็พูดพูดลอยๆขึ้นมาสักพักอะค่ะก็คือ หน้าจอของ ซี ซี ที วี อะกระพริบแล้วก็ไฟอะไฟในห้องนั้นนะก็คือกระพริบดับสองครั้งพึบพึบ แล้วหนูก็ตกใจเสียงดังขึ้นมาเลยคนเดียวว่า
เฮ้ยมันเหมือนในละครเลยอะ
ใช่
เออ
คือตกใจขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยอะไรเนี่ย
เหมือนแบบเขาเขาส่งสัญญาณว่า เดี๋ยวเจอ
อืม
อย่างนี้ป่ะ
ในขณะที่นักข่าวอีกคนที่เป็นเพื่อนร่วมช่องเนาะก็แบบ
อืมอืมอืม
เฮ้ยไม่ใช่มั้งอ่าไม่ใช่มั้ง
อ่าอาจจะไฟตกไฟเสียป่ะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
หลังจากนั้นไม่กี่ไม่กี่นาที
อืม
ปรากฏภาพนั้นเลย
เหรอ
เจอช็อตนั้นเป็นรถของบุคคลที่สาม
อ่าที่ขับเข้ามา
โลกใบที่สาม
อืมอืมอืม
แล้วทำให้เราเห็นว่า มันมี story ก่อนหน้านั้น
อืม
ก่อนที่ ผู้เสียชีวิตจะออกไปจากบ้าน
อืมคือพอพอฟังแบบนี้นะบางทีมันแบบ
อืม
โอเคละมันอาจจะเป็นการหาหลักฐานของตำรวจแหละแต่ว่า
อืม
ถ้าเรามองไปในแง่ของที่เราพูดกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะเป็น มาดลบันดาลมาบอกมาช่วยก็ได้ใช่ป่ะ
อืมอืม
ถ้าเราคิดในแง่นั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่มาสื่อสารมาบอกมามาทำให้เหตุการณ์มันมัน
อืม ประติดประต่อกันอะไรเงี้ยเออ
ถูกต้องใช่ค่ะแล้วทำให้เราแบบว่า เจอแล้ว
โอ้ขนลุก
เออเจอแล้วอ่ะเออเราเจอแล้วนะพี่อะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็เลยทำให้อีกวันหนึ่งก็ต้องไปตามต่ออีก
เอออืมอืมอืม เออ
<laughs> เออใช่
ตอนเนี้ยพี่เริ่มคิดย้อนกลับไปว่า สิ่งที่เลิฟเห็นน่ะ เขาอาจจะรู้ล่วงหน้าก็ได้ว่าเดี๋ยวคนเนี้ยต้องไปทำคดีนี้
นั่นน่ะสิ
ก็เลยมาให้เห็นซะหน่อย
ใช่
แล้วให้โชคด้วย
อืม
หรือเปล่า ไม่รู้นะเดาเอา
หนูเชื่อหนูเชื่ออย่างนั้น
เออ
อืม
แล้วสุดท้ายเราต้องทำคดีนี้จนแบบ
ก็
คลี่คลายไป
ทำไปจนเริ่มเริ่มทุกอย่างเริ่มละเริ่มออกอะโลกโลกใบที่สามมาแล้วใช่ไหมคะ
อืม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  อืม
ก็จนภรรยาก็ถูกสอบเพิ่มนั่นนี่โน่นมีประเด็นนั้นประเด็นนี้ที่มันเชื่อมโยงกันก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะไปเสียชีวิตเนาะ
ครับ
ทีเนี้ยเริ่มคลี่คลายละแต่ว่าเป็นวันที่ เราก็แน่นอนแหละว่าเราเราได้โชคละ
อืม
แล้ววันนั้น ก็ก็พูดกับเขาว่าเออถ้าเราได้โชคเนี่ยเราจะไปทำบุญ
ครับ
อืมพอหนูถึงวันหยุดของหนูหนูก็เลยไป
อืม
ซึ่งวันนั้นเนี่ยพี่พี่ติกับน้องไกก็ยังกลับมารับช่วงต่อแต่ว่ามันเริ่ม คลายปมข้อสงสัยไปแล้ว แล้วทำให้ตอนนั้นน่ะยังต้องหาหาว่าบุคคลที่สามต่างๆเนี่ยคือมีความเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตได้ยังไงเพราะว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยที่เขาไม่ยอมเปิดปากแม้ว่าเขาจะอยู่ในในเรือนจำแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมให้การกับตำรวจเลยว่าเขา
อืมอืม ครับ อืม
ฆ่าผู้เสียชีวิตแบบไหนนะคะ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยเราก็เลยไปทำบุญแล้วก็ถวายสังฆทานเอ่ยชื่อเขาทั้งหมดนะคะแล้วก็พูดเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเลยที่หนูเจอ
อืม อืม
เออแล้วก็บอกเขาเลยว่าหนูเชื่อว่าเป็นเป็นพี่
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นหนูจะช่วยนะ
อืม
แล้วก็ทุกคนนักข่าวที่ตามคดีพี่ ทุกคนอยากช่วยพี่
อืม
หนูพูดต่อหน้าพระพุทธรูปยกมือไหว้เลย
อื
ตอนถวายสังฆทานแล้วหนูก็บอกว่าตอนเนี้ยไม่รู้ว่าใครฆ่าพี่ยังไง
ม อืม
อืมพูดแล้วนะ <laughs> บอก
ขนลุกนะ
บอกว่าพี่
เออ
หนูไม่รู้ว่าใครฆ่าพี่ยังไงนักข่าวทุกคนอยากรู้ที่ดูคดีพี่อยู่ที่ทำคดีพี่อยู่ทุกคนอยากช่วยพี่นะพี่มาบอกหน่อยแล้ววันนั้นน่ะพี่เตี่ยก็เจอเสื้อ
อืม อืม
อ่าเจอเสื้อที่มีเปื้อนเลือด
อ๋อ ที่มันอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยทุกคนมากันหลายวันแล้วแต่ไม่เจอ
แต่ไม่เจอ เออ จำได้แล้ว อา
ใช่ แล้วชาวบ้านเนี่ยเจอมามาแจ้งพี่ติในจังหวะที่พี่ติกำลังไปหาเพิ่มเผื่อมันจะเจอหรือไม่เจอเอ๊ะทำไมมันคือวันนั้นพี่ติก็ย้อนกลับไป
อืม ครับ อืม
ย้อนกลับไปตรงจุดเกิดเหตุที่ทุกคนมากันหมดแล้วตั้งแต่วันแรกๆแต่ไม่เจออะไรเลย
อืม ครับ
พี่ติเจอเสื้อ
อืม
พี่ตินำส่งตำรวจทันที
อืม
ตำรวจก็ฟันธงว่าเกี่ยวข้องอ่า
โอ้โฮ
ตอนนั้นนะคะเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ หลังจากเจอเสื้อไม่นานผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพ
จากเดิมที่ไม่พูดอะไรเลย
ถูกต้อง
อืม
อืมแต่ว่าเราก็มองในมุมเอ่อตำรวจเขาจะมีวิธีการในการกดดันผู้ต้องหาเนาะแต่ว่าเขาพูดเป็นฉากฉากฉาก
อืม
อืมซึ่งซึ่งมันมีดีเทลที่โอเคแหละสื่อเองอาจจะนำเสนอได้ไม่ไม่ลงลึกแต่ทุกอย่างอ่ะมันกระจ่าง
ครับ อืม
แล้วก็ทำให้ทำให้คนที่ติดตามคดีนี้รู้ว่าปมเหตุที่แบบผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็รักภรรยาเขามากเนาะ
อืม
แล้วก็การที่ถูกล่อลวงไปแล้วก็ถูกฆ่าเนี่ย
อืม
จริงๆเหมือนตัวเขาเองก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองอาจจะไม่รู้อยู่แล้วว่าจะต้องโดน
อืม
อืมพวกความแบบความความรักความห่วงภรรยาอ่าที่
ก็เลยยอมออกไป
ถูกต้องค่ะใช่ประมาณนี้
อืม สุดท้ายมันเหมือนแบบทุกอย่างมันคลี่คลายหลังจากที่เราได้พบได้เจอได้เห็นและได้ไปทำบุญให้เขา
อืม ใช่
ทุกอย่างมันคลี่คลายหมดเลยเนาะ
ใช่หนูหนูดีใจมากเลยนะที่ที่แบบรู้สึกว่ามันหาคำตอบให้เขาได้
เออ อืม
แล้วคนที่ทำคดีต่อน้องๆหรือว่าพี่ติเองที่มารับช่วงต่อก็คือไขปมคลี่คลายได้สำเร็จว่าอ๋อที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้อืมแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเราได้ช่วยเขาแบบสุดความสามารถแล้วเพราะว่าเขาเสียชีวิตไปเขาก็พูดไม่ได้พี่
อืม คือถ้าเกิดเราพูดในทางคดีเนาะ การทำงานตำรวจอาจจะแบบ เอ้ย มันก็เป็นไปตามไทม์ไลน์ เดี๋ยวหาไปก็เจอหลักฐาน แต่ถ้าพูดในแง่ของความเชื่อ มันก็เป็นไปได้ว่าเขามาบอกมาดลจิตดลใจ หรือมาช่วยให้ผู้สื่อข่าวอย่างเลิฟอย่างทีมข่าวเราหาหลักฐานแล้วก็ปิดคดีแล้วคลี่คลายคดีนี้ได้
ถูกต้องค่ะพี่
เนาะ โอ้ยฟังแล้วมันก็เหลือเชื่อมันขนลุกเหมือนกันนะ
ใช่มันเป็นอะไรที่แบบ
พิสูจน์ไม่ได้อะ
ถูกต้องแต่ทุกอย่างมันแบบมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าต่อเนื่องกันเชื่อมต่อกันแล้วมัน
เออ อืม
มันใช่อ่ะพี่
แล้วดันไปเห็นเขาด้วยไงตอนแรกอะ
ถูกถูกใช่เลย
เออแล้วต้องมาทำคดีนี้ด้วยไง
ยังจำภาพนั้นติดตาได้เลย
เออ
จนถึงทุกวันนี้
แต่ถูกต้องแล้วถูกหวยแล้วทำบุญให้เขาว่าถูกแล้ว
อืมใช่ค่ะ <chuckles>
นะฮะอ่ะ คุณผู้ชมครับ แต่เรื่องราวที่น้องเลิฟมาเล่าเนี่ย ไม่ได้หมดแค่ตอนนี้ หรือว่าไม่ได้มีแค่เรื่องนี้นะ ยังมีอีก เดี๋ยวเราจะมาคุยกันใน อี พี ต่อไปว่าจะมีเรื่องหลอนอะไรกันบ้างนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวแบบนี้ครับ สามารถส่งเรื่องราวหลอนๆแบบนี้มาได้ที่อีเมลของรายการของเราครับ ghost station dot thairath at gmail dot com เรื่องราวของคุณอาจจะมาหลอนในสถานีผีบอกก็ได้ครับ และวันนี้ผมต้องขอขอบคุณน้องเลิฟรวีกาญจน์แก้ววิจิตรที่มาบอกเล่าเรื่องราวหลอนๆกับสถานีผีบอกนะฮะ ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เรื่องน่ากลัวเลย ผมบอกคุณเลยนะ ต้องไปหาคนนี้ ก็อย่างที่รู้กันในวงการไง ว่าร้านคุณเนี่ย รับซื้อของที่มีปัญหาโดยไม่มีปัญหา
วันนี้ไม่ได้มาเก็บวิญญาณใครใช่ไหมท่านยม
โลกก็เหมือนวัตถุเล็กๆในจักรวาลที่กว้างเนี่ย ยังมีปรากฏการณ์อีกมากมาย ที่เรายังไม่สามารถเข้าใจมันได้
ผมอะได้ปราบมือกับยมทูตมาแล้ว
กูขอเตือนมึงครั้งเดียว อย่าทำเรื่องวุ่นวายเยี่ยงนี้
ไอ้พวกนอกคอก งามไส้แน่ครับนาย
เริ่มเสาร์ที่ หก กรกฎาคมนี้ เวลาสามทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง